วันนี้เป็นวันพักผ่อนได้มาชมแกะได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปกับแกะ นานๆทีได้เล่นกับแกะรู้สึกเพลิดเพลินเลยนะครับ ฟาร์มแกะแห่งนี้เป็นฟาร์มแกะใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาได้สองเดือนนี้เอง มีคนจำนวนมากมาเที่ยวกันนะครับ ผมมาครั้งแรก แต่รู้สึกประทับใจนะครับ เพราะว่ามีวิวสวยมากๆเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้อยู่ในเขตเชียงราย จากบ้านผมมาประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ไปครั้งที่สองก็จะไปหกโมงสามสิบนาทีเพราะว่าหกโมงสามสิบนาทีสถานที่แห่งนี้เขาเปิดแล้ว วันนี้มาสายเกินไป อากาศร้อนมากทำให้แกะไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นกับคนแล้ว ต่อไปนี้ผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชม อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นแกะกำลังกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย ยืนอยู่ตรงนี้จะเห็นวิวสวยๆอยู่ข้างล่าง วิวสวยทั้งสี่ทิศเลย ภูเขาแห่งนี้เป็นภูเขาที่ไม่สูงเท่าไหร่ แต่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆนะครับ คลิปต่อไปผมจะให้เพื่อนๆได้ชมวิวทั้งสี่ทิศเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นแกะที่กำลังกินหญ้าอยู่ จริงๆแล้วมีคนมาเที่ยวกันจำนวนเยอะนะครับ แต่ผมไม่ถ่ายรูปของคนนะครับ เพราะว่าเป็นกฎข้อห้ามของ Facebook ผมพยายามจะให้เพื่อนๆได้ชมแกะ ขณะนี้แกะคงเหนื่อยแล้ว ไม่อยากเดินไปมาไม่อยากกินหญ้า ไม่เหมือนช่วงแรกที่ชอบเดินไปมากินหญ้า เล่นกันก็มีนะครับ แต่เวลานี้มันไม่เล่นกันแล้ว เพราะว่าเหนื่อยแล้ว ดูก็รู้นะครับ ผมพยายามถ่ายคลิปที่จะไม่ให้มีรูปคนปนอยู่ แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลฟาร์มแกะก็ช่วยทำงานอยู่ไปไปมามาแกะเหนื่อยแล้วอยากจะพักแล้วคนก็พักแล้วไปดื่มกาแฟกัน ฝูงแกะฝูงนี้สวยงามมากๆเลยขนก็สวยสีขาว คลิปนี้มีภาพคนอีกแล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่มาดูแลฝูงแกะอยู่ตรงนี้ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย หลีกเลี่ยงได้ยากมากๆนะครับ หวังว่า เอ ไอ คงเข้าใจนะครับ เพราะอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมฟาร์มแกะและชมฝูงแกะสวยๆ น่ารักน่ารัก แต่รูปภาพคนก็มาปนกัน ไม่ได้ตั้งใจจะให้มีรูปภาพคน แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่มาดูแลแกะตลอดเวลา เอาอาหารมาให้แกะบางทีก็ดูแลแกะตัวไหนที่ลงไปข้างล่างเขาก็ต้องไล่แกะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะครับ ดูแลตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นแกะก็ไปเรื่อยๆ คนที่จะมาชมแกะก็ไม่ค่อยได้เล่นกับแกะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลต้องไปมา เพื่อจะต้อนแกะให้ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ เล่นกับแกะดูแกะก็รู้สึกเพลิดเพลินดีมากๆเลย มองลงไปข้างล่าง ก็เห็นมีวิวสวยๆ มีทุ่งนา มีแม่น้ำกกไหลผ่าน มีถนน มีต้นไม้สวยงามให้ชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ